น้องสาว ถ้าคุณขาดเงิน บอกฉันได้เลยนะ ฉันให้คุณได้นะ อย่ามาล้อเล่น ฉันแค่ส่งอาหารชั่วคราวเท่านั้น เธอจะเป็นจะตายเพื่อแต่งงานกับหลินซื่อเยียน แล้วผลลัพธ์ล่ะ ออกมาส่งอาหารซะงั้น ไม่รู้จริงๆว่าคิดยังไง ได้ยินว่าเธอยังเป็นลูกนอกสมรสด้วยนะ ก่อนหน้านี้แน่ๆ คงแกล้งคุณนายกู้ไม่น้อย ไม่งั้นตระกูลเซินคงไม่เมินเธอขนาดนี้ พวกเธอรู้เรื่องอะไรบ้าง จะบอกให้ฟัง แนะนำให้พวกคุณเคารพฉันหน่อย ไม่งั้นรอให้สามีของฉัน กลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของหยุนโจว พวกคุณจะเจอดี บ้าไปแล้ว ใครในหยุนโจวไม่รู้บ้าง ถึงอำนาจของคุณกู้ คุณกล้าต่อหน้าภรรยาคุณกู้ พูดโอ้อวด ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ คนโง่อย่างเธอ ยังฝันว่าจะเป็นคนที่เหนือกว่าคนอื่น กลัวว่าเธอคงจะอดตาย ก่อนที่สามีของเธอ จะกลายเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งเฉินเจียวเจียว ความรู้สึกนี้คุ้นไหม ประสบการณ์ทั้งหมดของคุณตอนนี้ ความทุกข์ยากต่าง ฮ่าฮ่าไม่ถึงหนึ่งในหมื่นของชีวิตที่แล้วของฉัน แม้แต่นิดเดียว ปล่อยฉัน คุณปล่อยฉัน อืม อร่อยจัง อยากลองชิมไหมเซินเจียหนิง ถ้าเธอยอมคุกเข่าตอนนี้ แล้วเลียรองเท้าของฉันให้สะอาด ฉันจะปล่อยเธอไป ตกลงไหม เซินเจียวเจียว คุณจะได้รับผลกรรม เซินเจียหนิง สามีฉันเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของหยุนโจว ใครกล้าแตะต้องฉันบ้าง ใครกล้า ใครกล้า คุณน่ะ ก็แค่เป็นมดตัวเล็ก ฉันควบคุมได้ตามใจ ลองชิมดูว่าอร่อยไหมโทษคุณหมด เซินเจียหนิง คุณบอกแค่ให้ฉันเช็ดรองเท้าไม่เป็นไรใช่ไหม คุณมาช่วยหญิงสาว ทันเวลาพอดีเลย ขอโทษนะ ฉันมาช้าไปหน่อย ภรรยาของฉัน ฉันไม่กล้าแม้แต่จะสัมผัส ใครให้ความกล้าคุณ กล้าทำให้ภรรยาของฉันลำบาก หยาบคาย กลางวันแสกๆโลกที่สว่างไสวเธอกล้าดียังไงไม่เคารพต่อภรรยาคุณกู้คนมาจับเธอไว้ให้ฉัน ฉันอยากเห็นว่าใครกล้าขยับ เซินเจียหนิงเธอกล้าให้พวกเขาแต่ฉันแค่ปลายนิ้วเดียวพ่อจะไม่ปล่อยคุณไปแน่ เซินเจียวเจียวเธอต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่ง ตอนนี้ทั้งเมืองหยุนโจว อยู่ภายใต้คำสั่งของตระกูลกู้ พ่อจะไม่ยอมเพื่อคนจนที่ไม่มีอะไรไปทำให้คุณนายกูคนนี้ไม่พอใจ เธอมันเป็นคนต่ำต้อย เซินเจียวเจียว น้องสาวฉันหวังดีมาเตือนเธอ แล้วเธอผลักฉันทำไม สามี ข้อเท้าพลิก เจ็บ คนมา ฉันไม่อยากเห็นเธออีก กู้จินเฉิงในตาบอดหรอฉันยังไม่ได้แตะต้องเธอเลย ฉันว่าคุณนั่นแหละที่ตาบอดกล้ามาที่งานวันเกิดของฉันพูดจาไม่ดีต่อภรรยาของคุณกู้ใครไม่รู้บ้างว่าคุณกู้รักภรรยามากคุณอยากให้บ้านฉันถูกขับไล่ออกจากหยุนโจวหรือให้เธอขอโทษ จนกว่าคุณนายกู้จะให้อภัย ใครกล้าแตะต้องฉัน ปล่อยฉัน คุณจะต้องเสียใจ เซินเจียหนิงเธอเป็นผู้หญิงที่ไร้กาจฉันจะไม่ปล่อยเธอไป คนชั่วต้องเจอคนชั่วจัดการ เซินเจียวเจียวนี่คือบทเรียนที่ฉันให้เธอ บทเรียนที่สอง ปล่อยฉันทำแบบนี้กับฉันทำไมคุณจะเสียใจทีหลัง เจียวเจียว ที่รัก คุณมาช้าไปหน่อยนะ ฉันเกือบจะถูกพวกเธอตีตายแล้ว พวกคุณรังแกคนอื่นเกินไปแล้ว พวกเธอใช้ความเป็นใหญ่ ลองไม่ไปเลแข้งเลขาเซินเจียหนิงดูสิ เซินเจียวเจียว ตอนนี้ยังสั่งสอนไม่พอใช่ไหม ยังกล้าเอาความอับอายมาสู่ภรรยาของฉันอีก คุณกู้ภรรยาของผมโดนรังแกที่นี่ผมต้องการคำอธิบายให้เธอ คุณเจียว พวกเรารังแกเธอหรือเปล่า แน่นอน ไม่มี เธอพูดโกหกต่อหน้าฉันฉันเป็นแบบนี้แล้วหรือว่าฉันตีตัวเองเหรอฉันบ้าหรือไง ฉันก็แค่สอนเธอเรื่องมารยาททางสังคมพื้นฐานเท่านั้น น้องเขยมาแล้วมาทันเวลาพอดี รีบพาตัวเจียวเจียวไปซะถ้าเธอยังเอะอะโวยวายแบบนี้ต่อไปต่อไปฉันเกรงว่าคุณจะไม่มีหน้าไปพบใครแล้ว เจียวเจียวก็ยังเป็นน้องสาวคุณอยู่ดีคุณทำกับเธอแบบนี้คุณไม่กลัวคนอื่นจะพูดนินทาหรือ ฉันใจร้ายไหม ภรรยาของฉัน อ่อนโยนและใจดี ฉันก็ทำเพื่อเธอให้ดี นิสัยน้องสาวคนนี้ต้องปรับปรุงบ้าง ไม่งั้นต่อไป รอให้น้องเขยประสบความสำเร็จก่อน จะทำอย่างไร เพื่อยืนหยัดในสังคมชั้นสูง เซินเจียหนิงอย่าได้ลำพองใจ กู้จินเฉิงสักวันหนึ่ง จะมีวันที่ล้มละลาย ถึงเวลานั้น มาดูกันว่าคุณยังจะมีหน้า โอ้อวด ที่รัก คุณจะล้มละลายไหม ไม่มีวัน เห็นไหม คุณกู้ยังปกป้องภรรยา เขานั้นมีความมั่นใจ แล้วคุณล่ะ คุณมีอะไรหรือเปล่า ทุกท่าน เป็นภรรยาของผมที่ไม่รู้เรื่อง ขอโทษที่ทำให้ทุกคนลำบาก คุณพูดอะไรนะ คุณไม่ควรปกป้องฉันเหรอ เมื่อก่อนคุณกับเซินเจียหนิง ไม่เป็นแบบนี้เลย แกพูดจาเหลวไหลอะไร หุบปากซะ ดูเขาสิอ่อนแอไร้ความสามารถ จนกรอบ เซินเจียวเจียว ยังคิดว่าตัวเองได้ของดี ใช่ เป็นลูกนอกสมรส มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยยอมรับได้เลย ทั้งๆที่ก่อนแต่งงาน เธอไม่มีปฏิสัมพันธ์ใดๆกับหลินซื่อเอียน แต่ทำไมถึงรู้สึกว่าระหว่างพวกเขา มีความสัมพันธ์ที่อธิบายไม่ได้ ทำไมต้องยอมอยู่ใต้เท้า คุณช่วยทำตัวเป็นผู้ใหญ่หน่อยได้ไหม อย่าทำให้ฉันมีปัญหาตลอดเวลา คุณไม่แคร์ฉันเลยสักนิด เจียวเจียว ฉันได้ยินมา คุณไปส่งอาหารเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัวแทนฉัน แบบตัวคนเดียว ฉันรีบมาทันทีที่ได้ยินเรื่องนี้ ที่รัก เหนื่อยหน่อยนะ ค่อยยังชั่วหน่อย ว่าแต่ คุณไม่ได้ไปเชิญ ศาสตราจารย์เรมอนหรอ เป็นยังไงบ้าง เขาตอบตกลงที่จะร่วมมือกับคุณหรือยัง อย่าไปพูดถึงเลย คนแก่ที่มีชื่อเสียงปลอมๆคนนั้น ถึงกับของเงินจำนวนมาก จากฉัน เป็นค่าทำวิจัยมหาศาล ศาสตราจารย์ ฉันมาที่นี่ครั้งนี้ เพื่อเชิญคุณไปที่หยุนโจว ร่วมกันวิจัยชิป เอ็ก ฉันสาบาน ครั้งนี้ฉันจะไม่ล้มเลิกกลางคัน ขอร้องให้โอกาสฉันอีกครั้งเถิด หลิน การวิจัยไม่ใช่เรื่องเล่นๆ สิ่งที่เขาต้องการคือ ไม่ใช่เพียงแค่ เงินทุนและทีมงาน สิ่งที่ต้องการมากกว่านั้นคือ จิตวิญญาณแห่งความมุ่งมั่น น่าเสียดาย สิ่งเหล่านี้คุณไม่มี ฉันยอมรับว่าฉันเคยทำผิดพลาดมาก่อนแต่ครั้งนี้ฉันเตรียมพร้อมแล้วจริงๆตราบใดที่คุณเต็มใจ สู้เคียงข้างฉัน ถึงเวลานั้นคุณต้องการเงินเท่าไหร่ฉันก็ให้คุณได้ คุณคิดว่าที่ฉันต้องการคือเงินหรือชื่อเสียง คุณไปเถอะ ฉันไม่ต้องการผู้ร่วมมือแบบคุณ ศาสตราจารย์ คุณไม่คิดหรอกว่าตอนนี้ฉันไม่มีอะไรเลยใช่ไหม รอดูเถอะ ในอนาคตฉันจะเอาคืนคุณแน่ ไม่เป็นไรพี่สื่อเหยียนพี่ฉลาดและมีพรสวรรค์ขนาดนี้แม้ไม่พึ่งใครก็ต้องประสบความสำเร็จแน่นอน ถูกต้อง เขาไม่เห็นค่าที่ให้ โทษที่ฉันไม่ไว้หน้าเขา แค่เจียวเจียวครั้งที่แล้ว เธอให้ฉันยืมเงินไปหลายล้านฉันใช้ไปเกือบหมดแล้วไม่เป็นไร แม่ฉันยังมีเงินเก็บอีกเยอะแค่ฉันเอ่ยปากแม่ต้องให้ฉันยืมแน่ เจียวเจียวมีเธออยู่ข้างๆฉันฉันรู้สึกว่าฉันห่างจากความสำเร็จไม่ไกลแล้วตราบใดที่ฉันได้เป็นภรรยาของเจ้าพ่อที่ทุกคนจับตาดูเงินจำนวนนี้ถือว่าอะไร เฉินเจียหนิงเธอรอดูได้เลย ฉันจะเหยียบเธอไว้ใต้ฝ่าเท้าแน่ เหนื่อยจังเกลียดที่สุดงานเลี้ยงที่น่าเบื่อพวกนี้มีแต่คนเสแสร้ง พูดแต่เรื่องไม่จริงใจ ทุกครั้ง ฉันจำได้ว่าตระกูลเซินเหมือนไม่ค่อยให้เธอเข้าร่วมใช่ไหม เธอเข้าร่วมมาหลายครั้งแล้ว เกือบพูดหลุดปากอีกแล้ว พ่อของฉันบางครั้งก็พาฉันเข้าร่วมงานเลี้ยงธุรกิจบ้าง ฉันไปล้างหน้าล้างตาก่อนนะ คุณไม่อยากถามหน่อยเหรอเมื่อคืน ฉันกับลูกเขยหยุนเกิดอะไรขึ้น เธอนอนกับคุณแล้ว ทำไมล่ะ หึงเหรอ ฉันคนนี้กินเกี๊ยวก็ไม่ต้องกินน้ำส้มสายชูหรอกกินแต่ซีอิ๊ว ไม่กินน้ำส้มสายชู
เอาพลัสแปดเว็บใหญ่ มั่นคง แต่ปัญหาการโดนโกง การันตีทุกยอดถอน เย้
คุณจะเงียบหน่อยได้ไหม เฉินเจียหนิง บ้านผู้เลี้ยงคุณไม่ไหวเหรอ ยังต้องให้คุณเขียนวิทยานิพนธ์ให้คนอื่น พึ่งผู้ชายจะมีประโยชน์อะไรกับพึ่งตัวเอง เหล่านี้ ทั้งหมดมาจากต่างประเทศ เป็นผลการวิจัยล่าสุด ยิ่งไปกว่านั้น เร็วๆนี้ฉันเตรียมตัว ที่จะไปเรียนกับศาสตราจารย์ทรูแมน เพื่อวิจัยชิป X ที่จริงฉันประเมินคุณต่ำไป สำเร็จลุล่วง นอนหลับ อย่าลืมปิดไฟ กู้จินเฉิง คุณอยากให้ฉันหนาวตายหรือไง ใครให้คุณต้องก่ออยู่บนเตียงของฉัน ขอแสดงความยินดีกับคุณหลินที่ประสบความสำเร็จในการบุกเบิกเทคโนโลยีชิป ได้ยินมาว่าคุณหลินเป็นลูกศิษย์คนสำคัญของศาสตราจารย์รูมน สามารถบอกได้ไหมว่า พวกคุณร่วมมือกันอย่างไร เพื่อเอาชนะเทคโนโลยีนี้ ศาสตราจารย์รูมนอะไร ไม่เคยได้ยินมาก่อน สามารถเอาชนะเทคโนโลยีนี้ได้ ทั้งหมดนี้มาจากพรสวรรค์ส่วนตัว และความพยายาม อะไรนะ หรือว่าอาจารย์ทรูแมนกำลังใช้ชื่อคุณ เพื่อหลอกลวง อาจารย์ทรูแมนเพื่อสร้างชื่อเสียงของตัวเอง จงใจก่อกระแส ช่างไร้ยางอายจริงๆ เขาทำไมถึงบิดเบือนความจริงได้ขนาดนี้ เนรคุณ ศาสตราจารย์ ฉันจะไปถามคุณ ศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์ ช่างเถอะ ฉันไม่สนชื่อเสียงพวกนี้แล้ว แค่ ชิป สามารถนำประโยชน์ให้มนุษย์ ก็เพียงพอแล้วหลินซือเหยียน เซินเจียหนิง เซินเจียหนิง กู้จินเฉิงคุณไม่หลับไม่นอนกลางดึก ตะโกนโหวกเวกทำไม